สวัสดีนะครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาดู รถ หกล้อดำดินนะครับ ดำดินประมาณ หกคิวนะครับ เดี๋ยวมาชมพร้อมๆกันเลยนะครับ คันนี้เพิ่งต่อดำเสร็จนะครับยังไม่ได้ทำสีนะครับ ก็ สเปครถก็เป็นฮีโน่นะครับ ฮีโน่สิงไฮเทคนะครับ คันนี้เครื่องยนต์เป็น เอช โอ เจ็ด ดี นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงม้านะครับ นี่ครับเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ก็เป็น รถเก่าญี่ปุ่นนะครับสำหรับคันนี้ อันนี้ก็เกียร์นะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นปั๊มยกดำนะครับ อันนี้ก็เป็นกระบอกดำนะครับยกสี่ตันนะครับ ต่อการต่อดำประมาณนี้นะครับ นี่นะครับชุดจับ ขากระบอกยกดำนะครับ อันนี้ก็เป็นถัง พักไฮดรอลิกยกดำนะครับ เป็นชุดเพลา ใช้เหล็ก เพลาตันนะครับสองนิ้ว รถคันนี้ประกอบอยู่ที่ชุมพลนะครับอำเภอชุมพลจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็สนใจสอบถามได้นะครับสำหรับหกล้อดำดินนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาชมภายในกันต่อนะครับภายในหัวเก๋งก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นด้านบนนะครับ อันนี้ก็ทำการเอาถอดเบาะกับพรมนะครับ ไปซักใหม่ครับ เพื่อ ให้สะอาดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับภายใน เจ้า ไฮเทคคันนี้นะครับ ไม่มีผุนะครับ นี่นะครับ Hino เอฟ ดี เจ็ด ดี ครับ ตัว เอฟ ดี นี่คือโค้ดรหัสชัดซีนะครับ ขึ้น เอฟ ดี นะครับ ถ้าจะ เป็นตระกูล Isuzu จะขึ้น เอฟ อาร์ อาร์ นะครับ เจ็ด ดี นี่ก็คือโค้ดของเครื่องยนต์ครับ จะมี เจ็ด ซี กับ เจ็ด ดี นะครับ เจ็ด ซี ก็เป็น หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แรงม้านะครับ ส่วน เจ็ด ดี นี้ เป็น เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แรงม้านะครับ นี่ครับ สภาพยังไม่ได้ทำสีใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นสมอเงินนะครับ เป็นรูปสมอนะครับ แล้วก็เป็นสี เป็นสมอทองนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ จะมีสมอเงินกับสมอทองนะครับสำหรับตัวนี้เป็นสมอทองนะครับ เดี๋ยวมาดูโค้ดรหัสชัดซีนะครับ เลขชัดซีที่ผมได้กล่าวไปเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ โค้ดรหัสจะขึ้น เอฟ ดี นะครับ เป็นชัดซีนอกนะครับ นี่ครับฝั่งถังน้ำมันนะครับ สำหรับชัดซีเทียมตัวนี้จะใช้เหล็กหน้าห้านะครับ เหล็กรางน้ำหน้าห้า ห้านิ้วนะครับ ส่วนไม้ ขอนรองกระบะตัวนี้ จะใช้สามนิ้วนะครับ หน้าหน้าสามนะครับ ชัดซีเทียมจะเป็นหน้าห้า ส่วน ชัดซีกระบะตัวนี้ จะใช้หน้าสี่นะครับ ส่วนกระบอกดำจะใช้ยี่ห้อนี้นะครับ ที เอส เอ Group นี่ครับ คันนี้ก็สเปคกระบะยาวสามเมตรห้าสิบนะครับ ส่วนฝาข้างตรงนี้ ฝาข้างตรงนี้นะครับ วัดความยาวมาเป็นห้าสิบเซนนะครับ เหล็กราวกันกระบะตรงนี้สองราวนะครับ ก็สนใจสั่งได้นะครับ ความสูงของกระบะ งานก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นชุดหูช้างนะครับ นี่ครับ กระบะใหม่ยังไม่พ่นสีนะครับ อันนี้ก็เป็นเหล็กฉากนะครับ เหล็กหนาทำการดามตรงเสาตัวนี้นะครับ เพื่อความแข็งแรง นี่ครับ ฝาท้าย ฝาท้ายก็เป็นเอกลักษณ์ทางอู่ชุมพลบุรีนะครับ ก็จะทรงประมาณนี้ครับทำเป็นแปดเหลี่ยมนะครับ สั่งได้นะครับ ส่วนปากนกแก้วตรงนี้นะครับ สั่งได้นะครับ จะอยู่ด้านข้างหัวมุม หรือจะอยู่ตรงกลางก็ได้ สั่งได้นะครับ ส่วนคันนี้จะอยู่ตรงกลางนะครับ คันรถคันนี้ก็สนนราคาที่ เจ็ดแสนแปดหมื่น นะครับ ราคาคุยกันได้นะครับ จะแต่งแบบไหนครับ จะแต่งแบบธรรมดาธรรมดาหรือจะแต่งเต็มสั่งได้นะครับ ราคา เจ็ดแสนแปด เจ็ดแสนแปดหมื่น นะครับ เลือกสีได้นะครับ ชอบสีสีอะไรสั่งได้นะครับ เลือกสีเลือกการแต่งแบบไหนสั่งได้นะครับ ราคาคุยกันได้นะครับ ก็สเปคเป็นเครื่อง เอช โอ เจ็ด ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แรงม้า ชัสซีนอกนะครับคันนี้ เป็นชัสซีคู่ตัวมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้มีโอกาสมาทางชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็เลยถือโอกาสมารีวิวการต่อกระบะรถดัมหกล้อนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นตลาดซื้อขายรถหกล้อใหญ่มากนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของร้านนะครับสำหรับท่านใดก็สนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ พูดคุยกันได้ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ สอบถามกันได้ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ช่องพี่อุ้มพาเพลินด้วยครับเป็นช่อง YouTube น้องใหม่นะครับ ก็จะถ่าย ทั่วไปนะครับรถเกี่ยวรถบรรทุก เป็นช่องวาไรตี้ทั่วไปนะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับช่องพี่อุ้มพาเพลิน สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ครับ คลิปการต่อกระบะ รถหกล้อบรรทุกดิน ห้าถึงเจ็ด คิวนะครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีครับผม